เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 ครูไป อะอะเอ๊ะอันแน่อันแน่ เศร้าก่อนเศร้าก่อน สวัสดีค่ะวันนี้พบกับบัวและใบใบและบัว38อีกแล้วอะเอามาให้อีกแล้วค่ะพี่น้องคันนี้บอกเลยนอกจากจะเป็นแบรนด์หลักยังไม่พอนะเครื่องเสียงจัดเต็มท่อซิ่งวัดบูทค้ำท้ายมีให้หมดเลย remap มาก็แล้วนะคะบอกเลยว่า 50,000 จัดมาแล้วเต็มๆแบบนี้ของแต่งรวมแล้ว 50,000 บาทใครสนใจอยากได้ไหมจ๊ะท้ายคลิปเจอกันอะดูภายในก่อนคันนี้นะเลขไมล์น้อยๆนะคะ ไม่ 70,000 โลเท่านั้นปี 2019 เอ้าเริ่มเปิดราคาขายอยู่ที่ 549 นะพี่น้องออกรถ0 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ 5 เดือนแรกเอาไปผ่อนแค่ 5,400 หลังจากนั้นผ่อนตลอดสัญญาที่ 9,400 บาทเท่านั้นดูหน้าห้องเครื่องหน่อยไหม หน้าห้องเครื่องคันนี้บอกเลยว่าสุดมากนะคะฝากระโปรงไม่มีร่องรอยการแกะการถอดเลยนะคันหน้าเดิมๆนะรีแมปมาเรียบร้อยแบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้ค่ะ ใครอยากได้ FC คนไหนสนใจว่าไงวัยรุ่นจัดอยู่บอใครอยากได้นะคะลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านบนกดแสดงเพิ่มเติมทักมาโทรมาได้เลยต่างจังหวัดไม่ต้องมาแล้วนะจ๊ะมีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถได้ฟรีฮอหน้าบ้านรับรถแน่นอนนะแจ๋ว